กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ สรุปตลาดในช่วงภาคเย็นตอนนี้ ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดทำการซื้อขายตัวเลขนิ่งแล้วนะคะ มูลค่าการซื้อขายกระโดดขึ้นมาเฉียด ห้าหมื่น ล้านบาท ในขณะที่เซ็ตเด็กนั้นพลิกจากแดนลบมาอยู่ในแดนบวกค่ะ สรุปแล้ววันนี้เปิดบวกปิดบวกนะ ถึงแม้ระหว่างวันจะผันผวนลงไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดก็ตามนะคะ บวกขึ้นมาได้ สองจุดสองเจ็ด จุดค่ะ ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามหก จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ True Corporation ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ กว่า เอ็ม แอล บวกต่ออีกวันนะคะ วันนี้บวกถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปตท.ตัวแม่ค่ะ ลงไปเปอร์เซ็นต์กว่า ไอ ที ดี บวก สามเปอร์เซ็นต์ และ Jasmine ค่ะ ราคาล่าสุดของ Jazz นะคะ อยู่ที่ เจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ ฟื้นขึ้นมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน ไอ ที ดี นั้นขึ้นมายืนอยู่เหนือ ห้า บาทได้อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็ลุ้นค่ะว่าจะไปทดสอบแนวต้านเดิมที่ แปด บาทแปดบาทยี่สิบ สตางค์ได้ไหมนะคะ ราคาขึ้นมายืนอยู่เหนือ แปด บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้นะคะ แนวโน้มจะต้องกำหนดยังไงดีนะคะ ช่วงนี้เราไปพูดคุยกันค่ะ กับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี โอ เอส เค ประเทศไทยนะคะ พูดคุยกันอยู่กับคุณวิริยาราชพรหมรัตนะค่ะ คุณวิริยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดูดัชนีหุ้นไทยวันนี้ผันผวนนะคะ เปิดบวกอยู่ในแดนลบตอนกลางวัน แล้วก็กลับมาพลิกปิดในแดนบวกนะคะ พรุ่งนี้แนวโน้มเซ็ตไปต่อไหมคะ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ทางของ อี ซี บี ที่จะมีการประชุมแล้วก็ผลจะออกนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ในช่วงของก่อนที่ผลจะออกเนี่ยตลาดน่าจะแกว่งตัว แล้วก็เป็นกรอบของการแกว่งตัวที่ใกล้เคียงกับวันนี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ และด้านบนน่าจะติดกรอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยประมาณก่อนค่ะ
ค่ะก็ยังคงไซด์เวย์นะคะ แนวโน้มค่ะ แล้วสถานการณ์ฟันโฟต่างชาติ
ค่ะ
กับการคาดหวังเรื่องของ อี ซี บี นะคะ มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
คือในกรณีของ อี ซี บี เนี่ย ตอนนี้ความคาดหมายเนี่ยอยู่ที่กรณีของตัวเลขที่จะออกมานะคะ
ค่ะ
แล้วกรณีของการที่จะตัวเลขที่ออกมาเนี่ยจะลงทุนในพันธบัตรมากน้อยแค่ไหน รวมถึงในประเทศอะไรบ้าง ซึ่งถ้าออกมาเป็นไปตามกรอบของความคาดหมายเนี่ยตลาดจะตอบรับทางบวกในระยะหนึ่งก่อน แต่ว่าเป็นทางบวกที่อาจจะขยับขึ้นทดสอบที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ยังไงก็ตามต้องระมัดระวังต่อการขายทำกำไรที่จะมีขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ตลาดแกว่งตัวไซด์เวย์ในลักษณะพอหลังจากขายทำกำไรแล้วก็ค่อยไปตอบรับเรื่องของกรณีของกรีซที่จะมีการเลือกตั้งในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า รวมถึงทางด้านของการประชุมกนง.ในบ้านเราที่จะมีในวันที่ ยี่สิบแปด ด้วยค่ะ
ค่ะ แสดงว่าคือรอบนี้ต่อให้ตลาดขานรับเชิงบวกยังไงก็ไม่น่าจะทะลุขึ้นไปยืนอย่างแข็งแกร่งที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ได้นะคะ
คือมันมีอยู่สองมุมนะคะในกรณีของการที่ทางด้านของ
ค่ะ
อี ซี บี เนี่ยถ้าประกาศออกมาดีกว่าคาดหมายเนี่ยตลาดอาจจะเบรก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้
ค่ะ
โดยการที่จะไปทดสอบที่ระดับแนวต้านประมาณสัก หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด โดยประมาณ แต่ทีนี้เนี่ยความคาดหมายในดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นความคาดหมายที่อาจจะต้องติดตามผลก่อน และทีนี้ก็ต้องไปดูตัวเลขนะคะว่ากรณีเม็ดเงินก่อนนี่หน้านี้เนี่ยที่ประมาณสักห้าแสน ห้าแสนล้านยูโรเนี่ยจะเป็นตัวเลขมากกว่านั้นไหม
ค่ะ
แล้วก็ตัวของทางด้านการซื้อในช่วงสินทรัพย์เนี่ยนอกจากพันธบัตรแล้วจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือเปล่ารวมถึงทางด้านของการลงทุนแต่แต่ละประเทศของการซื้อพันธบัตรนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือถูกคาดหมายว่าจะไม่มีในลักษณะของการซื้อพันธบัตรในประเทศกรีซค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมุติว่าไม่ได้แตกต่างจากที่ตลาดคาดการณ์นักนะคะก็ขานรับแล้วก็ถ้าเกิดเซอร์ไพรส์ก็ขานรับเหมือนกันนะคะแต่ถ้าหากว่าในทางตรงข้ามตลาดคาดการณ์เอาไว้แล้วผลออกมาไม่น่าพอใจแบบนั้นล่ะคะ
ค่ะ ถ้าไม่น่าพอใจตลาดก็อาจจะถูก take profit ระยะสั้นเพราะว่า
ระยะสั้นเท่านั้นค่ะ
ตัวของการเก็งกำไรเรื่องของ อี ซี บี เนี่ยเราเก็งกำไรมาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมกราคมอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกรอบของการเก็งกำไรถูกเก็งกำไรตั้งแต่ระดับประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาหาที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดโดยประมาณก็คือขึ้นมาประมาณสัก ห้าสิบ จุดแล้ว แต่ยังไงก็ตามเนี่ยหุ้นในกลุ่มหลักๆเองเนี่ยหลังจากทยอยประกาศผลประกอบการเนี่ยก็จะทำให้ทราบว่าความคาดหมายในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น่าจะดีขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตรงจุดนั้นเนี่ยถ้าตลาดพักตัวลงไปก็เป็นโอกาสของการตั้งรับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นกรอบยังคงแคบอยู่นะคะถ้ากรอบสักประมาณหนึ่งเดือนล่ะคะมันจะมีความกว้างขนาดไหนคะ
ถ้ากรอบหนึ่งเดือนก็คือมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ด้านบนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุด แต่ว่าทางด้านบนเนี่ยเผื่อทางไว้อีก step หนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าความคาดหมายของ อี ซี บี ดีกว่าคาดเนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดก่อนค่ะ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ
ค่ะ
ค่ะกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะวิริยาคะยังคงไม่มั่นใจนะคะว่าตลาดจะขานรับแบบไหนนักลงทุนควรกำหนดยังไงดีคะ
ถ้าเป็นนักลงทุนในกรอบของการลงทุนระยะกลางนะคะถ้าตลาดพักตัวลงมาด้วยการขายทำกำไรของด้านของ อี ซี บี เนี่ยก็เป็นโอกาสของการตั้งรับอะค่ะ ซึ่งก็อาจจะพิจารณากรอบของการตั้งรับหุ้นเนี่ยด้วย
ค่ะ
สองสาม แบบอะค่ะ แบบแรกก็คือเรื่องของหุ้นปันผล ซึ่งตัวปันผลเนี่ยในกรอบของตัวหลักๆที่มีปันผลประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มีหลายบริษัท
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นตัวของ ดี แท็ก แล้วก็ถ้าเป็นทางด้านของแบงก์เนี่ยที่มีปันผลประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า และในปีต่อไปเนี่ยจะ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นแบงก์กรุงเทพ
ค่ะ
นะคะ ในขณะที่ถ้าสมมุติว่าผู้ที่ต้องการซื้อกรอบของการที่ความคาดหมายว่าหุ้นเป็นได้รับผลประโยชน์ทางด้านบวก จากเรื่องของเรื่องของรัฐบาล หรือว่าเรื่องของระดับราคาน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มของทางด้านรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็หุ้นในกลุ่มของทางด้านของวัสดุก่อสร้าง รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วย ตรงนี้ก็มองเป็นการตั้งรับด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะดูตัว
ส่วนถ้าสมมติเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าถ้าตลาดพักตัวลงมาแล้วไม่ได้หลุดกรอบ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดก็เป็นโอกาสตั้งรับที่ใกล้ระดับนี้ก่อนค่ะ
ค่ะแล้วกลุ่มพลังงานนะคะมีมุมมองยังไงบ้างคะ
กลุ่มพลังงานเนี่ยคือต้องเลือกเป็นรายบริษัทไป แต่ว่ากรณีของการเลือกซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานและการเก็งกำไรในรอบปีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาจากความคาดหมายเรื่องของระดับราคาน้ำมันนะคะ
ค่ะ
แต่มาจากความคาดหมายเรื่องของความคาดหมายในกรณีที่ตตทเองเนี่ยจะมีการขายบริษัทที่จะไม่ใช่ธุรกิจหลักออกไป อย่างเช่นการที่จะมีการขายบางจาก หรือว่าการจะขายหุ้น ไอ พี โอ ของ Star Petroleum ออกไปค่ะ
ค่ะส่วนตัวอื่นก็ดู อาจจะยังได้รับแรงกดดันจากเรื่องของราคาน้ำมันใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นตัวของตัวอื่นๆในกลุ่มของพลังงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือณเดือนมกราคมเนี่ยทางด้านของฝ่ายวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเขาออกข้อมูลมาว่าหุ้นในกลุ่มของน้ำมันหรือกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยเขายังมีมุมมองในลักษณะที่อาจจะเป็น neutral นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าหุ้นที่ถูกเลือกเป็น stock pick ด้วยการที่ว่าระดับราคาหุ้นเนี่ยยังต่ำกว่ามูลค่าเชิงพื้นฐานเนี่ยก็จะมีตัวปตท.สผ.ตัวไทยออยล์แล้วก็ พี ที ที จี ซี ค่ะ
ค่ะแล้วปีนี้มีกลุ่มไหนที่ต้องระมัดระวังไหมคะ
กลุ่มที่มีการปรับตัวขึ้นไปด้วยการเก็งกำไรเยอะๆอย่างเช่นเรื่องของพลังงานทางเลือกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังงานโซล่าเนี่ยหุ้นเหล่านี้เองเนี่ยถ้ามีประเด็นของการเก็งกำไรกันขึ้นไปเยอะๆแล้วเราเก็งกำไรแล้วต้องมีจุด
ค่ะ
stop loss ที่ชัดเจนเวลาตลาดมีการเบี่ยงตัวแล้วก็เรื่องของผลประกอบการคงต้องติดตามด้วยนะคะว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยจากก่อนหน้านี้ที่คาดหมายว่าผลประกอบการจะออกมาโดดเด่นเนี่ยพอผลประกอบจริงออกมาเนี่ยเป็นไปตามคาดหมายหรือไม่ด้วยค่ะ
ค่ะในส่วนของมุมมองของ โอ เอส เค เองนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะคาดการณ์เรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนยังไงแล้วก็กรอบดัชนีด้านบนเป็นยังไงบ้างคะ
คือณในเดือนของมกราคมนะคะที่ออกมาในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยเขาคาดหมายว่าตลาดในรอบเดือนนี้นะคะน่าจะแกว่งตัวไปหาแนวต้านประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด ส่วนด้านล่างจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย ถึงขอโทษ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดประมาณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความคาดหมายในช่วงของประมาณสักในรอบ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยยังคงคาดหมายว่าถ้าสมมติตามสมมติฐาน จี ดี พี มีโอกาสโตได้ถึงระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัวของ Set Index จะขยับไปหาที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดโดยประมาณ แล้วก็บริษัทจดทะเบียนเนี่ยเขายังคงให้การคาดหมายว่าตัวของกำไรของบริษัทนี่ยังคงมีการเติบโตอยู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกเลือกเป็นรายกลุ่มอุตสาหกรรมไป แต่ว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่ถูกเลือกให้น้ำหนักมากกว่าตลาดเนี่ยจะเป็นกลุ่มของรับเหมาก่อสร้าง กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ในขณะที่กลุ่มที่มองว่าอาจจะเป็นนิวทรัลไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ส่วนกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยประเด็นเรื่องของ สี่จี ก็จะยังคงทำให้กลุ่มนี้ยังคงมีการปรับตัวทางบวกได้อีก แต่เพียงแต่ว่าระดับราคาหุ้นในบางบริษัทเองเนี่ยอาจจะเริ่มเข้าใกล้มูลค่าพื้นฐานมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับเป้าดัชนีทั้งปีล่ะคะ
ณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จุดค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณวิริยามากๆเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตแก้ไขตำแหน่งของคุณวิริยานิดนึงนะคะที่หน้าจอนะคะตอนนี้ท่านเป็นรองประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี โอ เอส เค นะคะคุณวิริยาราชพรหมรัตนะค่ะซึ่งตอนนี้นะคะถ้าเรามาดูตัวเลขกรอบดัชนีที่ปิดทำการซื้อขายกันที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ขออภัยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามหก จุดนะคะกรอบในวันพรุ่งนี้จะยังคงไซด์เวย์ค่ะโดยคุณวิริยามองว่าแนวรับด้านล่างจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพั พันห้าร้อยสามสิบ จุดนะคะ ส่วนด้านบนจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดค่ะ ส่วนกรอบในภาพใหญ่หน่อยนะคะสักประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด ในกรณีที่ อี ซี บี มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะคะ ก็อาจจะมีการขานรับของดัชนีหุ้นไทย ซึ่งคาดว่าแนวต้านถัดไปถ้าทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดค่ะ ช่วงนี้คงจะต้องมีการเลือกหุ้นเป็นรายอุตสาหกรรมนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของรับเหมาก่อสร้าง กลุ่มสื่อสารที่จะมีการประมูล สามจี และกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ดูเหมือนว่าจะโดดเด่นที่สุดค่ะ นี่เป็นมุมมองนะคะจากทางด้านของบล. ไอ เอช บี โอ เอส เค ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้หมดเวลาของรายการ Stop Loss แล้วนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by ธนวันประโชติค่ะ ช่วงนี้หมวยธนวันประโชติและทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงภาคเย็นวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหนมาเจอกัน Nation ที วี และวิทยุ Nation เชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้น เล็งลงทุนปี ห้าแปด พบกวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนานจอมอนจันทร์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำรองที่นั่งผ่าน Facebook slash Nation Radio Fanpage สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก แปด หนึ่ง สอง